ครับผมมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ single phase นะครับ3แรงนะครับผม4 pole นะครับ ตัวนี้จะเป็น run นะครับ run จะพัน4มุมนะครับ4มุม ตัวนี้ก็จะลง4คอยก่อนนะครับ บนขวานะครับ เสร็จแล้วก็มาลง3คอยนะครับ บนซ้ายนะครับ แล้วก็มาลง4คอยบนขวานะครับ แล้วก็มาลง3คอยบนซ้ายนะครับ มัน36ร่องนะครับ มันเลยต้อง4 3 4 3นะครับ มันจะลงตัวนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น run นะครับ ต่อไปก็จะลงสตาร์ทนะครับ สตาร์ทก็จะลง 15 17 19 นะครับ เดี๋ยวมาพันสตาร์ทลงเลยครับ สตาร์ทก็จะลง 15 ก่อนนะครับ พันไป 8 รอบนะครับ 5 6 7 8รอบไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันทับ run นะครับ นี่ครับ ลงตรงนี้นะครับ จะพอดีเลยนะครับ แล้วก็ดัด เสร็จแล้วก็ลง 17 นะครับ นี่นะครับ สตาร์ทชุดแรกนะครับ เราก็จะบนขวานะครับ3คอยนะครับ ต่อไปชุดที่2เราก็จะบนซ้ายมานี่นะครับ บนเข้าตรงนี้นะครับ แล้วออกมานี่นะครับ ทั้งหมด3คอยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เราก็มาได้มาคอยที่1นะครับ ของชุดที่2นะครับ สตาร์ทบนออกมานี่นะครับ ต่อไปก็พันให้ครบ3คอยครับ นะครับ สตาร์ทชุดที่2พันครบ3คอยก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะลงตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะลงขวานะครับ นี่บนซ้ายเสร็จแล้วก็จะวนขวาอีก3คอยนะครับ ชุดที่3นะครับ นี่นะครับ สตาร์ทชุดที่3นะครับ เราก็จะได้มา2คอยนะครับ อันนี้ลงวนขวานะครับ ต่อไปจะลงคอยที่3นะครับ ต่อไปเราก็มาพันคอยที่3ของชุดที่3สตาร์ทนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 15 16 7 8 9 20 21 2 23 24 27 28 29 30 31 32 35 36 37 38 39 40 42 43 44 44 รอบนะครับ นี่เราก็ลงไปเลยนะครับ รีดลวด จะเหลือร่องนี้นะครับร่องนี้นะครับ ค่อยๆแบ่งลงนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็แบ่งลงนะครับ ตัดออกมันยาวนะครับ มันยาวไปก็เลยตัดออก ก็ดัด ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็แบ่งออก ดัด แล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ต่อไปสตาร์ทชุดสุดท้ายนะครับชุดที่4นะครับ ก็จะวน ซ้ายนะครับ ออกมานี่ เสร็จแล้วก็พันจนครบ3คอยเลยครับ วนซ้ายทั้ง3คอยนะครับต่อไปก็17 19นะครับ ครับต่อไปก็มาถึงคอยสุดท้ายของชุดที่4นะครับสตาร์ท กลับมาแล้วก็ดึง ลูกโป่งเกี่ยวไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาดัดนะครับ ตัวนี้เราจะพลิกคอยนะครับ พลิกคอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ชุดที่4นะครับชุดสุดท้ายคอยสุดท้ายเลยนะครับ ก็ลงนะครับ นี่เราก็ยกขึ้นแล้วก็แบ่งลงนะครับเหมือนเดิมนะถ้าแบ่งลงมันจะลงง่ายนะครับ ถ้าเราลงทีเดียวมันจะ ลวดมันจะไขว้กันนะครับจะลงยาก ตัดหมดเลยได้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราจะปวดนิ้ว นี่นะครับ หลังจากที่เราพันเสร็จเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีรันนะครับ4ก้อนนะครับ เสร็จแล้วก็สตาร์ทนะครับ4ก้อนนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการมัด หัวสายมัดฝั่งนู้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยมาต่อสายนะครับ นี่นะครับ เราจะมัดฝั่งนี้ก่อนนะครับ เราจะแต่งแล้วก็ ใส่กระดาษกั้นเฟสนะครับ กั้นเฟสระหว่างสตาร์ทกับ run นะครับ เสร็จแล้วเราก็มัดบนยังไงก็ได้ให้มันอยู่นะครับ ส่วนวิธีการต่อสายนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ จะมี run ออกมา2เส้นนะครับ ตัวนี้เป็นต้น run นะครับ ออกนะครับ ออกไปนู่นนะครับ ต้น run ออกนะครับ ปลาย run นะครับ ปลาย run ออกนะครับ ต้นสตาร์ท ออกนะครับ ออกไปไว้เลยนะครับ ทีนี้ จุดสำคัญก็คือตัวปลายสตาร์ทตัวนี้นะครับ ปลายสตาร์ทนี่ผมจะเชื่อมออกมาเป็น2เส้นอย่างนี้นะครับ เส้นสีขาวนี่ผมจะไปเข้า cap run นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรไว้ให้นะครับ เข้า cap run ส่วน ตัวสีดำนี่นะครับ เส้นดำเนี่ยจะไปเข้าสวิตช์นะครับ ไปเข้าสวิตช์เสร็จแล้วเราก็จะมีสายเปล่านะครับ สายเปล่าเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นเปล่านะครับ เอาออกไปไว้นะครับ แล้วก็โผล่ขึ้นมาเข้าสวิตช์หน้าทองขาวนะครับ สวิตช์หน้าทองขาวจะมี2เส้นนะครับ ตัวนี้ ส่วน ปลายเส้นเปล่าตัวนี้นะครับไอ้ต้นเส้นเปล่าตัวนี้นะครับ เราก็จะไปเข้ากับ cap สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรไว้ให้นะครับ วงจรมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่เราพันนะครับ ก็จะมี run ใช่ไหมครับ run พัน ขวาพันซ้ายพันขวาพันซ้ายนะครับ4ก้อนนะครับ ต้นนะครับออกมาเป็น U1 นะครับ ต้นก็คือตัวเนี้ยตัวเมื่อกี้เนี่ยสีขาว ส่วนปลายก็เป็นตัวเนี้ย ปลายก็คือตัวนี้นะครับ ปลายออกมา เป็น U2 นะครับ ส่วนต้นสตาร์ทนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ต้นสตาร์ทก็คือตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็พันขวาพันซ้าย พันขวาพันซ้าย ตัวเนี้ยที่ออกมา ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยออกมา มันจะออกมา2เส้นนะครับ จะต่อมาเป็น2เส้นนะครับ ต่อมาเป็น2เส้น เส้นที่1นะครับ นี่อย่างนี้ออกมาเป็น2เส้นนะครับ ออกมาเป็น2เส้น อีกเส้นหนึ่งเราจะมาเข้าสวิตช์ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์หน้าทองขาวนะครับ สวิตช์หน้าทองขาวนะครับ เสร็จแล้วตัว นี้ก็จะมาเข้า cap run ไว้อย่างนี้นะครับ เข้า cap run ไว้ เสร็จแล้วก็ ออกจากสวิตช์ตัวนี้เส้นเปล่า ที่ผมออกมาเป็นเส้นเปล่าเส้นนี้นะครับ เส้นเปล่า เส้นเปล่าตัวนี้ก็จะมาเข้ากับ cap start ไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือ cap start กับ cap run นะครับเราก็พ่วงกัน เสร็จแล้วเราก็ ลากออกมา ลากออกมาตรงนี้นะครับ มาต่อข้างนอกนะครับ มาต่อเอาช่วง cap run กับ cap start ข้างนอกนะครับแล้วก็ดึงออกมา เป็น Z2 นะครับ วงจรนะครับ วงจรมอเตอร์ 3 แรง single phase นะครับ เวลาเราเข้าไฟเราก็จะเอา U1 กับ Z1 นะครับ เข้าสายไฟนะครับ หรือ U2 กับ Z2 นะครับ เข้าสายดินนะครับ ก็เป็นไฟ 220 นะครับ ถ้าเราอยากให้มันกลับทางเราก็เอา U1 นะครับ มารวมกับ Z2 แล้วก็เอา U2 มารวมกับ Z1 นะครับ เข้าไฟ 220 โวลต์นะครับ จับคู่กันนะครับ จับคู่กัน ตัวนี้จับคู่กัน ตัวนี้จับคู่กัน ก็จะหมุนกลับทางนะครับ นี่ครับ 3 แรง4 pole วงจรมันนะครับผม นะครับ รอบกับขนาดแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็น 3 แรงนะครับ13 แรง 15.1 แอมป์นะครับ รอบ 1,450 RPM นะครับ จดนะครับ 36 ร่องนะครับ LD นะครับ L ก็คือความยาวนะครับ 116 มิลนะครับ ทับ D คือความกว้างนะครับ 114 มิลนะครับ รอบนะครับ run นะครับ ลง 14 16 18 10 นะครับ 14 8 รอบนะครับ 16 13 รอบนะครับ 18 17 รอบ 10 17 รอบนะครับ แล้วก็ 3 คอยก็ 4 6 8 นะครับ 8 รอบ 13 รอบ 17 รอบนะครับ อันนี้คือ run นะครับ พันเบอร์ 20 3 เส้นนะครับ 23 เส้นต่ออนุกรมนะครับหรือต่อซีรีส์ ส่วนสตาร์ทนะครับ 5 1 7 1 9 นะครับ 15 นี่จะ 8 รอบนะครับ 17 23 รอบนะครับ จดนะครับ 19 42 รอบนะ42 รอบนะครับของนอกนะครับ เบอร์ 0.85 นะครับวัดได้ 0.85 ก็ตกเบอร์ 20 ครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อซีรีส์นะครับ หรืออนุกรมนะครับ ส่วน capa cap ก็ ใช้ cap start 180 ไมโครนะครับ 350 โวลต์นะครับ cap run ก็จะอยู่ที่ 22.5 ไมโครนะครับ 450 โวลต์นะครับผม ครับ อันนี้ก็สำหรับข้อมูลของมอเตอร์ 3 แรงตัวนี้นะครับ 3 แรงมิตซูนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ